พร้อมยัง อ่ะเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้พี่เพิร์ธมาปีที่เท่าไหร่ลูก
ครับ โอ้ ครับ
พี่เพิร์ธเป็นเจ้าประจำของที่นี่
โอ้ น่าจะ สี่ห้า ปีแล้วครับ ก็รู้สึกดีใจนะที่พี่ก้องยังยังแบบเชิญพวกเรามาครับ
โอ้
ก็รู้สึกว่ามิ้นท์แต่ละปีมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็รู้สึกดีมากๆฮะ
ครับผม
อ่า
อ่าผมเคยมาสองสองครั้งครับผมใช่ก็ถือว่าแบบโอ้โหงานปีนี้งานใหญ่มากยิ่งใหญ่มากครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้มาร่วมงาน
น่ะ
แล้วปีนี้มาครั้งแรกที่ต้องมาเดินคู่กันด้วย
ครับ
มีความเคอะเขินยังไงบ้างเรามีคู่
โอ้เขิน ตอนลงมาแบบ
ยังไม่รู้จะทำยังไงเลย
ต้าเรา เราจะเดินกันยังไงดี
เออเราจะทำหน้ากันยังไงดี
ใช่ เพราะปกติก็จะแบบไม่เคยแบบเดิน อันนี้คืองานแรกเลย
ที่ที่เดินคู่ที่ได้มี
อืม
ใช่
คู่เดินอะนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างมันต้องพอมันต้องเดินคู่กันมันจะต้อง take care กันยังไงหรือว่ามันจะต้อง ส่งซิกกันยังไงว่าเฮ้ยซ้ายขวา
ก็ ถามต้าก่อน ต้าจะเอาจะเอาดึงหรือว่าจะเอาแบบแบบน่ารัก
อืม ยิ้ม
จะยิ้มหรือว่าจะดึง
<laughs>
ต้าบอกว่าดึงไหมพี่เขาดึงกันหมดเลย
อืม
เราก็เลยลงมาก็แบบ อืมเดี๋ยวนี้
ดึงเลย
อืม
อ่าอ่ะถ้าน่ารักต้องทำยังไง
แต่พะ
น่ารักทำไงสิ อันนี้แค่ยิ้มก็น่ารักแล้วอ๋อ่
นี
อ่ะ
เฮ้ย
สายพี่บ้างพี่ถามอยู่ เอออ่ะเป็นยังไงบ้างกับคู่ของเราวันนี้มันเคมีมันลงตัวมันโอเคแล้วหรือยัง
ครับ
อืม
จริงๆต้องขอบคุณน้องนะที่แบบเอ่อมาเล่นเรื่องนี้ครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เล่นกับแซนต้านะ
อืม
แบบทำงานกับน้องแล้วสบายใจ จากที่ผมไม่เคยทำอะไรหลายๆอย่างแล้วกันรู้สึกว่า
ครับพี่
เออน้องเขาแบบน้องเขาได้แบบชวนผมทำหลายๆอย่าง เปิดโลกใบใหม่ของผมนะก็ต้องขอบคุณน้องมากๆที่เข้ามาเป็น partner
อืมผมนี่ต้องขอบคุณพี่เพิร์ธแบบสุดๆมากกว่าครับผมเพราะว่ารู้สึกดีใจมากๆคือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่แบบณจุดนี้แบบได้มาเล่นซีรีส์กับพี่เพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยเพราะในสายตาเราคือแบบพี่เพิร์ธคือแบบดังมากเฮ
โอ้โห้
ย
ไม่ขนาดนั้นนะเขินเลย
เฮ้ยพี่เขาหล่อมากเลยอย่างเงี้ย
ครับโอ้
ใช่ใช่รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ดีใจที่แบบเอ่อชวนทำอะไรก็พี่เขาก็ทำตามหมดครับ
น้องก็หล่อ อืม อ่า
แต่ย้อนกลับไปตอนที่ จะเดาว่าใครจะมาคู่กับพี่เพิร์ธมันเป็นแซนต้ามาอันดับหนึ่งก่อนที่ค่ายจะประกาศ
อาครับ
เรารู้สึกไงหลายคนเดาถูก
<laughs> ก็ตกใจครับหลายหลายคน
หลายคนเหรอหลายคนรู้เหรอ
ใช่
เลยเหรอครับ
เหรอ
เดาถูกเป็นแซนต้าแน่นอน
เหรอ
เออ
ไม่ต้องมีเงาก็รู้ว่าเป็นแซนต้า
โอ้
อ๋อแต่พวกเราสองคนไม่รู้เลยเหรอ
ใช่ตอนแรก
<laughs>
แต่ตอนที่เขาบอกว่าเออเราจะได้มาเออมาเล่นคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ครับ
อืม
แฟนเขา เขาแค่เงาเขาก็แบบเชียร์แล้ว
อืม
อืมรู้สึก รู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าแบบจะได้มาเล่นคู่พี่เพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่รู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ทุกคน
ตกใจ แบบ support
แบบ อ่า support ใช่ครับผม
จริงๆผมแบบครับ
ไม่งั้นถามถามความรู้สึกของแซนต้าก่อนแซนต้ารู้ตอนไหนที่ว่าเราต้องมาคู่กับพี่เพิร์ธ
โอ้ นะ
ตอนไหนอะใกล้ๆใกล้ๆกับตอนประกาศเลยใช่ไหม
ใกล้ๆครับมันมันกระชั้นชิดมากครับการแบบเตรียมงานแล้วแต่ก็คือแบบผู้ใหญ่เขาก็เอ่อ
ใช่ครับผม อืม
cast แบบ cast มาครับว่าเฮ้ยคนไหนจะรับบทเป็นกันได้ได้แบบสมบูรณ์อะไรแบบเนี้ยครับเขาก็เลยแบบเลือกมาแล้วก็บวกกับให้ต้าไป
ใช่ครับผม อืม
cast
อาใช่ครับผม
แล้วก็ได้เรื่องนี้มาใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วผมอะผมผมรู้สึกว่าพอ ได้เห็นน้องอะรู้สึกว่าโอเคเลยแบบน้องน้องสามารถทำงานในระยะเวลาสั้นแต่เตรียมบทออกมาได้ได้ดีมากๆเลยอะไร
ครับ
อ่ะในส่วนของเพิร์ธเพิร์ธได้มีการเขาเรียกว่าร่วมในการแสดงความคิดเห็นไหมว่าคนไหนที่จะมาเป็นเคมีคู่กับ
จริงๆมีผู้ใหญ่เขาถามครับว่าว่าเป็นใครดีแต่ผมมันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าแซนต้าน่าจะโอเคเลยอะไรนะผมก็เอ้ย
อืม
ลองดูไหนๆก็แล้ว
แล้วแว็บแรกที่รู้ว่าเป็นผมรู้สึกไง
ดีใจผมดีใจมากเพราะจริงๆกับผมรู้จัก
โอ้โห
แป๊บนึงถ้าเมื่อกี้รู้ยังไงว่าเป็นผมแล้วถ้าตอบมาเสียใจขึ้นมาทำไงอ่ะ
แป๊บนึงนะโอ้โห
ตอบว่ามันไม่ชี้นำอ่ะ
นี่คือคำตอบคือแบบว่ามันล็อกล็อกคำตอบเลยนะว่าแบบ
<chuckles>
ดีใจ
ต้องต้องต้องดีใจแล้วพี่ ต้องดีใจแล้ว
ขอลองคำตอบ
แซนต้าดีนะยังเป็นเพิร์ธนะถ้าเป็นคนอื่นนะ
อืม
ช็อต feel แล้วนะ
เออ
<chuckles>
เสียใจค่ะเอ้ย
เฮ้ย
ดีใจมากที่ได้เล่นกับน้องก็แบบโอเคเลย
พอได้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างคะเคมีเรา
สนุกผมรู้สึกว่า ผมเปลี่ยนไป หลายๆอย่าง
<chuckles> มีแต่คนบอกนะว่าคุณเปลี่ยนไป
จากใช่ผมเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
สมัยก่อนคือพี่แบบไม่ได้ไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแซนต้าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรา เปลี่ยนแปลงไปในหลายๆอย่าง
แล้วทำไมเราถึงยอมทำคอนเทนต์กับเขาอ่ะ
ก็
เต้นน่ะเราเป็นสาย
อะไรนะครับ
ทำไมเออโดยปกติการที่จะให้คนเต้น
ล็อกเท่ๆถือกีตาร์เราจะมาเต้น TikTok กับเขาเหรอ
ยอมน้องแค่คนเดียวค่ะนี่
ยาก
เฮ้ย
จริง
My God Oh my god
อ่ามันอยู่เป็นกันอะเออทีนี้พอมาร่วมงานมาปรับตัวกันยากไหมเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บแล้วต้องนับหนึ่งกันเลย
<laughs> ครับ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าไม่ยากมากครับเพราะว่าน้องเขาเอ่อเข้าหาผมด้วยกับบวกกับผมก็เปิดกับน้องอะครับมันก็เลยระยะเวลาสั้นๆแต่มันทำให้เราสนิทกันใช่
อืม อา แต่ด้วยความที่เราแบบนิสัยเหมือนกันด้วยเออ
อืม
มันก็เลยแบบมีหลาย ๆ อย่างที่คลิกกัน
ใช่แล้วหลายๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าซานต้าเป็น
อืม
extrovert แต่จริงๆเขาเป็น introvert นะ
เออ
อ้าวเหรอ
เออใช่เป็น introvert
จริงเหรอ
อืม
จริงแต่แบบเนี่ยหลายๆคนจะแบบเออคิดว่าเป็น
ใช่ครับผม <laughs>
extrovert
แต่ว่าแต่ว่าที่ผ่านสื่อเขาค่อนข้างที่จะดูสดใสมากเลยนะ
อา
ใช่เขาไม่สดใส
อ่ะแล้วไปอยู่กับโลกกันยังไงต่างคนก็ต่าง introvert
เป็น introvert ที่สดใสแล้วกัน
อืม
introvert ที่
พอ
เออโอเค
สดใสแค่กับพี่เพิร์ธคนเดียวครับ นี่
ไม่แต่ว่า
แล้วซานต้าหนักไหม ซานต้าหนักไหม
โอ้
เออ
สบายมากค่ะ
แต่สีหน้าเราดู
แต่หน้าแดง
ครับหน้าแดง
สีหน้าเราดู
หน้าแดงว่าผมเขินหรือเปล่า
<chuckles>
แต่แต่ตอนเรารู้ไหมว่าเขาเป็นคนแบบหมายถึงว่าแซนต้ารู้ไหมว่าเพิร์ธเป็นคนแบบ เป็นคนแบบเออเขานิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราให้ไปทำอะไร
อืม เอาจริง ๆ อะ โดยพื้นฐานผมรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบพี่เพิร์ธเป็นคนนิ่ง ๆ แบบไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ขี้อายด้วย เขาเป็นคนขี้อาย
ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่า <chuckles> แต่พอผมแบบชวนเขามา ก็ เขาก็ทำได้ เขาก็แบบ happy ครับ
ที่ย้อนกลับไปตอนชวนครั้งแรกปฏิกิริยาเขาว่าทำยังไงเวลาที่ตอนที่เราชวนเขาไปเต้นอ่ะ
ผมอะผมอันถ้าในใจผมนะผมแบบอ่ะลองดู
อืม เฮ้ยแต่
แบบมา
แต่ที่คุณแสดงออกคือแบบคุณอยากทำมากเลยนะ
เออลองดู
เออ
เปิดโลกใบใหม่มา
เออ
แต่ตอนนี้ดูคุณจริงใจนะคะ
ไหนๆก็แล้ว ก็
คุณเต้นทุกทีเลย
นี่เพื่อน้องไง
เฮ้ย <chuckles>
<laughs>
คือถ้าไม่
นี่
บริษัทจะเปิดเป็นอาณาจักรยังไง
ถ้าหมายถึงว่าถ้า ถ้าเป็นคนอื่นเพิร์ธไม่เต้น
เปิดบริษัท
ก็เต้นได้ครับแต่ส่วนตัวเป็นคนไม่ ไม่ค่อยชอบเต้นเท่าไหร่
เออ
แต่ก็เอออยากลองแบบอะไรใหม่ๆบ้าง
อย่างล่าสุดก็มีช็อตค่อนข้างฟินนะคะของ
ครับ
เออมันยังไงคะมันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อล่าสุดคลิป
อันนี้ต้องต้องถามคุณแล้วแหละ
มันยังไง
บอกเลยว่าในซีรีส์นี่มากกว่านี้ให้ติดตามดีกว่า
เอ้ย
ต้องติดตาม
จริง <laughs>
<laughs>
แต่ก็คือแต่แต่คือคนที่เข้ากันเข้ากันง่าย
ง่ายครับ
อืมง่ายมากครับผม
มันเป็น introvert ที่ที่สนิทง่ายแปลกๆอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ซึ่งกับคนอื่นเราเราจะไม่ค่อยเจอ mood นี้กันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มูลนะมวน
mood mood mood
มูลอ๋อมูดมูด
mood mood <laughs> เออ
อ๋อโอเค
โอ้ย
มูดได้ยินเป็นมูล
อ่ะค่ะ จะได้เห็นซีรีส์เมื่อไหร่ยังไง
ครับ
อ่ะครับผมก็ฝากซีรีส์นะครับสายรหัสเทวดาของพวกเราด้วยนะครับผมใกล้จะ on แล้ว
ใช่
อืม
จริงเหรอ
ก็มี
ใช่เพราะว่าใช่เพราะว่าของพี่จอร์จมุกต้นพฤศจิกา
โอ้ยรู้นี่
เอ้ารู้เลย
เขาว่าแล้ว
อ่า
ของเราเรื่องที่สองก็ต้องมกรา
ครับ จริงๆคือมันจะอธิบายแบบนี้ก่อนดีกว่าแบบที่ผู้ใหญ่
อืม
มันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
สั่งมานะ <laughs> ว่า
<laughs> ใช่
ผู้ใหญ่สั่งมาอุ้ย
ผู้ใหญ่สั่งมา
ไม่พี่เพิร์ธโดนปรับนะ
สามารถพูดได้เหรอผู้ใหญ่สั่งมา
จริงเพราะว่าหลายๆหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับสายรหัสเทวดาอยู่ว่ามันจะแบ่งเป็นสิบ
อืม อ่า
สิบ สิบแต่จริงๆมันไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่นะครับ
มันคือสามสิบตอนเนี่ย
มันคือจักรวาลเดียวกัน
อืม
มันจากจักรวาลเดียวกันมันจะไหล
ใช่ครับผม มันคือเรื่องเดียวกันอ่า
รวมๆกัน ครับ
อ่า
แต่ว่า
อ๋อแปลว่าหมายถึงว่าเราก็จะได้ดูใน part ตั้งแต่พฤศจิกา
อ่าแต่เออของเราเป็น part
ใช่
อื
two
ม
ก็ประมาณปลายธันวา
ก็จริงๆก็คือจะโผล่ตั้งแต่อันแรกเลยครับ
ไม่แต่โผล่มาตั้งแต่
อ่า
ใช
แรก
่
มันจะ
แต่เรื่องหลักของเราคือสอง
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ของเราถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของเขาประมาณแปดสิบ
โอ้น่าจะต้นๆอยู่เลยมั้งครับของเรา อืมก็
ประมาณถ่ายแบบสี่ห้าคิวครับ
ประมาณนั้นใช่ครับ
โอ้ก็เร็วอยู่
ใช่อยู่
ผม
ได้ดูแน่ปลายปี
ครับผมฝาก ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมพวกเราตั้งใจกันเต็มที่แล้วก็รวมๆถึงพี่นักแสดงทุกๆคนนะครับผมตั้งใจกันมากๆนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผม
อืม
โอเคค่ะขอบคุณ
สรวน พี่ขอบคุณนะครับ
เป็นคนอย่างนี้เหรอ ประมาณสามแอคได้ไหมสามสี่แอค ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูป ไปที่หนึ่งไปที่หนึ่ง